ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอวูล์ฟแฮมป์ตันรับศึกลิเวอร์พูลคล็อปเสียวหลังรั่ว เทรนต์วืด ฟานไดค์ยังแบน ฟันธงสกอร์ หมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันเตรียมรับศึกหนักเปิดรังพบหงส์แดงลิเวอร์พูลงานนี้เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมมีเสียวเหตุหลังบ้านขาดทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และเฟอร์กิลฟานไดค์แต่ด้วยความเก่ารับรองใส่กันสุดมันแน่นอนลุ้นระทึกได้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 16 กันยายนถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 เวลา 18:30 น.ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 16 กันยายน 2566 วูล์ฟแฮมป์ตันปะทะลิเวอร์พูล สนามโมลินิวส์กราวด์ ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาลได้ดีทีเดียวหลังจากเปิดหัวบุกเสมอเชลซี 1-1 ก็เดินหน้าคว้าชัย 3 นัดรวด ล่าสุดเปิดรังรัวแอสตันวิลล่า 3 เม็ด ขณะที่วูฟมีแค่ 3 แต้มจาก 4 แมตช์แรก โดยสถิติที่น่าสนใจเผยว่าทีมหงส์แดงมีผลงานน่าผิดหวัง ยามลงแข่งคู่แรกของวันเสาร์ไม่ชนะเลยทั้ง 6 เกมซีซั่นที่แล้ว เสมอ 3 แพ้ 3 แต่เมื่อเจอทีมหมาป่าชนะถึง 12 จาก 13 หนหลังในลีก สภาพความพร้อมก่อนลงสนามวูล์ฟแฮมป์ตันภายใต้กุนซือแกรี่โอนิลไม่น่าเสี่ยงใช้งาน 2 ตัวรุกที่เดินทางไกลไปรับใช้ชาติ ได้แก่ฮวางฮีชานแข้งเกาหลีใต้ และมาทิอุสคุนย่าดาวยิงชาวบราซิเลียน โดยทั้งคู่ต่างพังตาข่ายได้ในแมตช์ล่าสุดที่ออกไปพ่ายคริสตัลพาเลซ 2-3 แต่ในรายสตาร์โสมขาวนั้นเป็นตัวสำรอง ต่อเมื่อคุนย่าซอวืดลงสนามก็น่าจะเป็นโอกาสสำหรับซาซาคาเลซิตหอกร่างย่งดีกรีทีมชาติออสเตรีย ลงล่าตะข่ายคู่กับฟาบิโอซินวา หมายเลข 9 คนใหม่ของทีม นอกนั้นหน้าเดิมมีปาโบซาราเบีย เปโดเนโต ลุยลิมเซน มาริโอเลมิน่าตัดเกมคู่ชาวโกเมส และแม็กซ์คิวแมนกัปตันทีมคุมแนวรับ ฝั่งเจอร์เก้น คล็อปป์ยอดกุนซือชาวเยอรมันประสบปัญหาหน้าปวดหัวหนักกว่า เมื่อต้องเช็คความฟิตตัวทีมชาติเดินทางไกล ไม่ว่าจะเป็นอลิสซอนเบเกอร์ อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ หลุยส์ ดิอาซ รวมถึงดาร์วิน นูนเญซ หอกซูเปอร์ซับซึ่งลงซ้อมไม่ได้ พร้อมด้วยมาเซโล เบียลซ่านายใหญ่ทีมชาติอุรุกวัยร่วมยืนยันว่าเจ็บกล้ามเนื้อติดตัวมาด้วย นอกเหนือจากดาวินยังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กับเตียโกอาคันตาราที่วืดซ้อมช่วงกลางสัปดาห์ แถมล่าสุดบอสคล็อปยืนยันแล้วว่ารองเทรนต์ฟิตไม่ทัน ต้องโยกเอาโจโกเมสเล่นแบ็คขวาแทน พลางลุ้นให้อิบราฮิมาโกนาเต้ฟื้นทันคุมหลังบ้านคู่เจลมาติบ โดยมีเจ้าหนูจาเรลคอนซ่ารอสแตนบายในช่วงที่กัปตันเฟอร์กิลฟันไดชดใช้โทษแบนเพิ่มอีกนัด ข้อหาระเบิดอารมณ์ต่อหน้าผู้ตัดสิน ในแดนกลางวางวาตารุเอนโดลงแทนที่แม็กอลิสเตอร์ สามประสานข้างหน้าชุดเดิมทั้งโมซาลา โคดี้กักโปและดิโก้โชตา นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามวูฟแฮมป์ตัน 4-4-2 โชเซซา เนลสัน เซเมโด เครก ดอสัน แม็กซ์ คิวแมน อูโก บวยโน ปาโบ ซาราเบีย มาริโอ เลเมนา ชอโกเมส เปโดเนโต ซาซา คาเลซิต ฟาเบียซินวา ลิเวอร์พูล 4-3-3 ไอซอน เบเกอร์ โจโกเมส เจลมาติป อิบราฮิมา โกนาเต้ หรือจาเรล คอนซา แอนดู โรเบิร์ตสัน โดมินิค โซบอสไล วาตารุ เอนโด เคอร์ติส โจน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โคดี้ กักโป ดิโอโก้ โชต้า ความน่าจะเป็นของเกม ว่าด้วยสถิติมีทั้งด้านดีและแย่สำหรับลิเวอร์พูลแต่เทียบหมัดต่อหมัดนาทีนี้เหนือกว่ามาก ยิ่งเมื่อวูฟเสียตัวหลักไปเยอะ บางเกมเล่นดีแต่จบไม่ลงแบบนี้เข้าทางลูกทีมของคล็อปอาศัยจังหวะจบคมๆคว้า3แต้มกลับไป ผลการแข่งขันที่คาดวูฟแฮมป์ตันแพ้ลิเวอร์พูล 1-2 เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกอาการไม่พอใจนักข่าวหลังถามเรื่องอนาคตของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์กับสโมสรจากซาอุดิอาระเบียในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมปีหน้าทั้งที่ตลาดซัมเมอร์เพิ่งปิดไปได้แค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นแฟนบอลหงแดงต้องลุ้นกันหนักกว่าที่ตลาดซาอุจะปิดทำการไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาหลังมีข่าวว่าสโมสรอัลอิตติฮัดพร้อมทุ่มเงินกว่า 200 ล้านปอนด์เพื่อดึงซาลาห์ไปเล่นที่ตะวันออกกลาง เมื่อโดนนักข่าวถามถึงเรื่องอนาคตของซาลาห์ในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวทำให้คล็อปไม่พอใจพร้อมตอบกลับไปว่าคุณกำลังล้อเล่นผมใช่ไหมคุณไม่สามารถรอจนถึงเดือนธันวาคมเพื่อถามคำถามนี้ได้เหรอ พร้อมกันนี้กุนซือชาวเยอรมันยังยืนยันว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะพลาดลงสนามนัดออกไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์วันเสาร์ที่ 16 กันยายนนี้หลังเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขามาจากเกมชนะแอสตันวิลล่า 3-0 ช่วงก่อนพักเบรกทีมชาติเขาไม่พร้อมลงสนามเรารู้ก่อนหน้านี้แล้วเขาไม่ได้ลงซ้อมร่วมกับทีมเลยและมันจะต้องใช้เวลาอยู่บ้างมันไม่ได้เป็นอาการเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาที่ร้ายแรงแต่มันก็เป็นการเจ็บที่กล้ามเนื้อหลังต้นขาคล็อปทิ้งท้าย ข่าวดีดูเหมือนว่านักเตะอเมริกาใต้ที่ไปรับใช้ทีมชาติของเขาอย่างอลิสซอน เบเกอร์ อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ หลุยส์ ดิอาซ และดาร์วิน นูนเญซทั้งหมดจะเดินทางไปกับทีมลิเวอร์พูลด้วยสำหรับเกมที่จะไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ในวันเสาร์นี้ และยังรวมไปถึงแรนกราเฟนเบิร์กที่เจ้าตัวเองก็มีชื่ออยู่ในทีมที่เดินทางไปในวันนี้เช่นกัน นิวโจนส์รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่ตัดโอกาสที่แรนกราเฟนเบิร์กจะลงเล่นในเกมกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ในวันเสาร์นี้ แน่นอนเราจะได้เห็นว่าเขาจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือไม่ถ้าเขาลงเล่นเขามีการฝึกซ้อมที่ดีเขาจัดการกับทุกอย่างในเรื่องส่วนตัวได้ดีเขารู้ว่าเขาจะอาศัยอยู่ที่ไหนเขามีรถยนต์ ผมเข้าใจว่าทำไมคูมันถึงไม่มีความสุขในเรื่องนี้เขาใช้ช่วงพักนั้นเพื่อแก้ไขหลายๆอย่างและแน่นอนเขาชอบเล่นให้ทีมชาติฮอลแลนด์มีใครไม่ชอบเล่นให้กับทีมชาติตัวเองบ้างล่ะ เขาแค่ต้องการทำเรื่องส่วนตัวให้เสร็จสิ้นก่อนเท่านั้น เขาเป็นนักเตะที่น่าสนใจจริงๆ เก่งในพื้นที่เล็กๆแคบๆ แต่กับพื้นที่ใหญ่ก็เช่นกัน เขาสามารถเร่งความเร็วเพื่อไปกับบอลได้ดี และมีการส่งบอลดีอีกด้วย เขายิงประตูก็เก่ง ถือว่าเป็นเด็กที่มีทักษะที่ยอดเยี่ยมจริงๆ คริสตันเชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะเป็นผู้ท้าชิงที่ใกล้เคียงกับแมนซิตี้มากที่สุดในฤดูกาลนี้ ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์เสริมความแข็งแกร่งให้ทีมของพวกเขาในตลาดนักเตะ โดยเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นอย่างโดมินิค โซบอสไลและอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ขณะเดียวกันก็รั้งโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เอาไว้ได้ หลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการย้ายไปซาอุดิอาระเบีย ลิเวอร์พูลยังได้เห็นผู้เล่นสำคัญที่ออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ด้วย ทั้งโรเบโต ฟีร์มิโน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน และฟาบินโญ แต่ซัตตันซึ่งมีสถิติลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 255 นัดในอาชีพของเขา บอกกับเอียน เลดี้แมนทางพอดแคสต์ของเดลิเมลว่าเขารู้สึกได้ถึงบางอย่างเกี่ยวกับลิเวอร์พูล ซัตตันยังอ้างว่าการเก็บซาลาห์ไว้อาจจะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยให้พวกเขาท้าทายกับซิตี้ได้ เอียน เลดี้แมนกล่าวถึงซาลาห์ว่าความจริงที่ว่าตลาดซื้อขายของซาอุดิอาระเบียปิดไปแล้ว และโมซาลาห์ยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อไป ผมสงสัยว่าจะมีอีกฤดูกาลแต่มันอาจจะเป็นฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ นั่นน่าจะทำให้พวกเขาได้รับแรงผลักดันอย่างมากในการก้าวไปข้างหน้าใช่ไหมล่ะ เพราะเราอาจนั่งอยู่ที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเขาที่จากไปซัตตันแทรกขึ้นมาว่า แต่ที่สำคัญกว่านั้นมันไม่ใช่การสร้างใหม่ มันทำให้พวกเขามีโอกาสยิ่งใหญ่หรือมีโอกาสมากขึ้นในการท้าทายแมนเชสเตอร์ซิตี้และพวกเขาเป็นทีม ผมรู้ว่าทุกคนกำลังพูดถึงอาร์เซนอลและผมก็เข้าใจสิ่งนั้น แต่ผมมีความรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ เพราะความแข็งแกร่งเชิงลึกของพวกกองหน้าและกองกลางลิเวอร์พูลอย่างโดมินิค โซบอสไลและอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้หงส์แดงยังได้เซ็นสัญญากับวาตารุ เอนโดมาจากสตุตการ์ดและไรอัน กราเฟนเบิร์สมาจากไบเยิร์นมิวนิกด้วย พอล กรอสจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงการสัมภาษณ์ถึงความน้อยใจของจอร์แดน เฮนเดอร์สันที่บอกกับดีแอธเลติกว่าเขาไม่รู้สึกว่ามีใครที่สโมสรลิเวอร์พูลต้องการให้เขาอยู่ที่นั่นต่อไปเลย สัมภาษณ์ของเฮนเดอร์สันเหรอผมยังไม่ได้อ่านบทสัมภาษณ์ในตอนแรกแต่จากนั้นก็อ่านเพื่อที่จะต้องมาตอบคำถามกับพวกคุณในวันนี้และสิ่งที่เฮนเดอร์สันบอกนั่นคือความจริงมันก็เป็นเช่นนั้นเราได้พูดคุยกันผมบอกเขาว่าเราอยากให้เขาอยู่ต่อไปแต่เขาไม่สามารถที่จะการันตีหรือบอกกับผู้เล่นได้ว่าพวกเขาสามารถเล่นได้50เกมเพราะผมเองก็ไม่รู้ในความสัมพันธ์ของเรา ผมคิดว่ามันสำคัญที่เราต้องพูดถึงเรื่องนี้และจะเกิดอะไรขึ้นจากนั้นล่ะถ้าไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ผมรักเฮนโดแต่ทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง เขาอาจจะต้องเป็นเหมือนกับเจมส์มิลเนอร์หรือลูคัสเลวาดังนั้นเราจึงต้องพูดคุยกันในเรื่องนี้ในหัวของเฮนเดอร์สันอาจจะรู้สึกว่าผมไม่ต้องการอยากที่จะให้เขาอยู่ต่อและถ้าหากผมบอกกับเขาว่าเฮนโดนายจะยังคงเป็นตัวหลักต่อไปแน่นอนว่าเขาจะอยู่แต่ผมทำแบบนั้นไม่ได้ผมพูดอย่างนั้นไม่ได้และนั่นน่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงย้ายออกไป มันไม่ได้เกิดจากความเชื่อที่ไม่ดีอีกแล้วในตัวเขา หรือขาดความปรารถนาที่จะให้เขาอยู่ต่อ ไม่เลย มันไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆ เขาเป็นกัปตันทีมที่ดีสุดของสโมสรลิเวอร์พูลและในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกแต่ปัญหาทั้งหมดนั้นมันเกี่ยวข้องกับการได้ลงเล่นมากพอตามที่เขาต้องการด้วย @LFC รายงานว่าขอแสดงความยินดีกับพ่อมีอลิสซอนเบเกอร์ที่คว้ารางวัลเซฟยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นอีกเพราะผมคิดว่าการเซฟช่วยให้เราเก็บ3แต้มได้ทำให้ทีมอยู่รอดเพื่อคว้า3แต้มได้สำเร็จ ผมดูการเซฟของตัวเองในจังหวะนี้มา 2-3 ครั้งซึ่งมันดีจริงๆมันมีการเซฟที่ค่อนข้างเยอะในเกมนั้นแต่ทั้งปฏิกิริยาการยืนตำแหน่งที่ดีพยายามอ่านสถานการณ์และลูกนั้นมิเกล อามิรอนยิงได้แรงจริงๆผมมองบอลไม่ชัดและก็มีผู้เล่นยืนอยู่ตรงบริเวณนั้นเยอะมากเหมือนกัน และแน่นอนแต่ผมต้องแสดงความเคารพต่อผู้รักษาประตูคนอื่นๆเพราะในเดือนนี้ที่การเซฟที่ยอดเยี่ยมและน่าเหลือเชื่อมากมายเหมือนกันทั้งโชเซ่ซาและพิกฟอร์ดด้วยหลายคนที่อาจถูกเลือกให้เป็นเซฟยอดเยี่ยมของเดือนนี้ทุกคนล้วนแล้วแต่มีการเซฟที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ปัจจุบันอลิสซอนมีเปอร์เซ็นต์การเซฟสูงสุดในพรีเมียร์ลีกเมื่อเทียบกับผู้รักษาประตูที่ลงเล่น4เกมจนถึงตอนนี้อัตราการเซฟช่วยทีมลิเวอร์พูลของเขาอยู่ที่ 85% ของการยิงเข้ากรอบประตูเลยทีเดียว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ